ค่อยๆกินนะครับ อย่ากินเยอะครับ เพราะว่ากำลังเครื่องเราเล็ก สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สาย OCGT สี่ศูนย์หก เอ็น นะครับ แต่ที่ได้มาเป็นเซต A นะครับ เซตพร้อมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับ อุปกรณ์ ข้างในกล่องนะครับ ครับก็จะมีเลื่อยวงเดือน แปด นิ้ว เลื่อยมะใบมะละกอ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีเซตเครื่องมือ มีกาดบัง กันหญ้าติดนะครับ แล้วก็มีบล็อก แล้วก็มี ประแจนะครับ เป็นไขควง แล้วก็มีเส้นเอ็นนะครับ ให้แถมมาให้นะครับ แล้วก็มี ด้ามจับ กาดกันสะเก็ด คู่มือรับประกัน แล้วก็มี ตรงนี้เป็นบังไม่ให้ชนกับต้นไม้หรืออะไรนะครับ แล้วก็มีล้อมาให้ มี สายคล้อง กระปุกเอ็น แล้วก็มีแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง ของเขานะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้ อ่ะแล้วตรงนี้ก็ยืด ถ้ารหัส สี่ศูนย์หก เอ็น ตรงนี้มันจะยืดได้แบบ แต่ว่าต้องหมุนอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมือน สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด จะเป็นแบบสีแดงๆปิด แล้วก็ เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ด้ามจับตรงนี้เป็นปุ่มใหญ่ให้เราเวลากำตัดหญ้าเนี่ยเราจะไม่เมื่อย เพราะเราจะกำ กำกี่นิ้วก็ได้อะกำพร้อมกันทั้งหมดทุกนิ้วอะมันไม่เป็นแบบไกลเล็กๆเหมือนสมัยก่อนนะครับ อ่ะเครื่องเครื่องตัวนี้เขาเคลมมาว่านะครับ ถ้าเป็นแบต สี่ แอมป์ มันจะอยู่ได้ประมาณที่ผมเห็นเขาตัดนะ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องไปลอง ในเซตเนี้ยมันเป็นตัวนี้เป็นมอเตอร์ แปรงถ่านนะครับ ที่เขาพัฒนาตรงครอบตรงนี้มาใหม่นะครับ นี่ครับ ป้องกันสะเก็ดหญ้าหรือสะเก็ดน้ำกันเข้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ ทีเนี้ย ความเร็วรอบของเขานะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย รอบนะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการตัดหญ้านะครับ การตัดหญ้าธรรมดาก็ใช้กันที่ประมาณ หก หกพัน รอบอย่างนี้ก็ตัดกำลังดีครับ แขนของเขานะครับ ยืดยาวสุดนะได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าของเขาจะอยู่ที่ สอง กิโลกรัมนะครับผม ถ้ารวมแบต สี่ แอมป์ก็อยู่ประมาณ สองโลหกขีดนะครับ อ่า นี่ครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของเขาผมได้มาเป็น สี่ศูนย์หก นะครับ เป็นตัวเรียกว่าตัวกลางนะครับ ประกอบให้ดูนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ผมจะใส่บัง บังใบตัวนี้นะครับ บาง บางให้มันเวลาเราไปตัดชนต้นมงต้นไม้หรือชนอะไรอย่างนี้ชนปูนมันก็จะ save save เราด้วย save ใบตัดเราด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น ตัวครอบนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับเราก็สไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสกรูแถมมาให้แล้วก็เราก็จะยึดไว้นะครับ ประมาณสองจุดนะครับ วิธีการใส่ใบเอ็นนะครับ แทงไปก่อนนะครับ แทงอะไรนี้ก็ได้ปะ แทงแล้วเราก็งอ นี่แล้วก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะขอดเข้าอย่างนี้ ถ้าใส่เป็นไปได้ก็ใส่แค่สองพอนะครับเพราะว่ามัน ว่ามัน ถ้าใส่เยอะมันจะ เครื่องมันจะโหลดเกินไปนะครับ มาครับเรามาดู ใบเอ็นนะครับตัดหญ้าเด็กน้อยก่อน ครับต่อไปมาดูหญ้าที่ หนาขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ผมจะ ใส่ใบมะละกอนะครับแล้วผมก็จะปรับใส่ ใส่สายคล้องนะครับ ตัวนี้มันก็หญ้าบางครับอันนี้กูถ้าเป็น ใบอันนี้นี่ตัดจะต่างจากใบเอ็นเยอะพอสมควรเลยครับเห็นไหมครับ ผมจะตัดหญ้าหนาให้ดูนะครับเป็นหญ้าคานะครับ ดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้อวยนะครับ ค่อยๆกินนะครับอย่ากินเยอะครับเพราะว่ากำลังเครื่องเราเล็ก ถ้ากินห่วมตอนมากๆเดี๋ยวเครื่องจะโหลดทำให้แบตเตอรี่ร้อนด้วย เห็นไหมฮะตัดได้สบายผมบอกแล้ว ดูครับผมตัดมาตั้งเยอะแล้วดูแบตหน่อยกันหน่อยยังเหลือสามขีดเหมือนเดิมนะผมจะตัดหญ้าตรง คันนานะครับ อุ้ย อันนี้หญ้าค่อนข้างที่จะรกนะครับ คุณผู้ดูครับ อุ้ย โอ้โห ถือว่าแรงนะครับเราก็ รู้ว่าเครื่องเราเล็กก็ค่อนข้างที่จะ ค่อยๆกินไปทีละน้อยนะครับ ไม่ต้องกินเยอะนะครับ นี่ครับ เครื่องเล็กเราต้องโน้มนะครับ โน้มเราก็กินครับ นะครับ โอ้โหสบายเลยครับตัดได้ โอ้โห แรงครับแรง พอได้เลยยิ่งตัวนี้ยิ่งเป็นมอเตอร์ แปลงถ่านก็ยังแรงนะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาแปลงถ่านไป ชนกับ เฟือง กับใบตรงๆเลยนะครับอันนี้เขาจะผ่าน เฟืองเกียร์ก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ผ่านเลยครับ ท่านผู้ชมครับ คือง่ายเลยแหละครับ ถ้ากรณีหญ้าหญ้าหนาแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ปาดนะครับปาดแบบนี้ นี่ครับแล้วก็ค่อยลงนะครับ ปาดแล้วก็ลงนะครับ อย่าเข้าเยอะเกินนะครับเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงกำลังเครื่องเราด้วยนะครับ เครื่องจะได้ไม่โหลดแบตก็จะประหยัดขึ้นนะครับ นี่ฮะ โอ้โห คือบอกเลยว่าแรงครับ เหลือๆครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ